หลบเร็วเข้า ท่านพี่ มาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะตายกันก่อน แสงอุดรอุตสาลึกลับนั่นมัน ท่านอาจารย์ท่านเกือบจะฆ่าข้าไปด้วยแล้วนะเนี่ยท่านอาจารย์ข้าบอกไปแล้วไงว่าวันนี้เจ้าอาจจะเจอกับภัยอันตรายแต่เจ้าจะไม่เป็นอะไรไว้เดี๋ยวข้าจะจัดการลบข้อจำกัดเจ้าสิ่งนี้แล้วข้าจะมอบมันให้กับเจ้านะท่านอาจารย์อุปกรณ์วิเศษนั่นเป็นของศิษย์พี่ของข้าแล้วของข้าล่ะไปเก็บเลือดงูตัวนั้นมาเจ้าจะต้องเอาน้ำดีงูมาด้วยนะตอนนี้เจ้าก็อายุเกือบจะห้าขวบแล้วสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นประโยชน์ต่อพลังลมปราณของเจ้า งูทองคำของข้าเป็นไปได้ยังไงกันพลังลมปราณของพ่ออรหันต์นั่นกำลังลดลงพวกเราจะต้องรีบวิ่งแล้วพวกเจ้าจะไม่มีใครหนีรอดไปได้ทั้งนั้น ถ้าไม่ดีแล้วสิข้าจะต้องรีบกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้ไวที่สุดฮะแล้วกระบองกระดูกของข้าอยู่ที่ไหนกัน ทำไมข้ารู้สึกเหมือนเห็นเดือนเห็นดารากันล่ะพวกเจ้าเห็นชัดกันแล้วใช่ไหมการโจมตีไปที่จุดไปหุ่นตำแหน่งเหนือศีรษะนะการโจมตีเข้าไปในจุดนั้นจะทำให้ผู้ที่ถูกโจมตีหมดสติอย่างรวดเร็วนะท่านอาจารย์นี่มันไม่ใช่การลอบโจมตีอย่างนั้นหรอกหรือท่านอาจารย์ข้าอยากลองข้าอยากลองการลองเป็นสิ่งที่ดีเจ้าลองทำดูเถอะแต่ว่าอย่าฆ่าเขาล่ะอาจารย์ยังมีเรื่องที่จะต้องถามเขาอีกสักหน่อยเย่ละสิแม้แต่พระเจ้าเองก็น่าจะช่วยชายคนนั้นไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้อันดับแรกเราจะต้องไปดูอุปกรณ์เวทนั่นของเจ้านักบวชนั่นก่อนอุปกรณ์เวทนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการรวมกันของวัตถุสองชิ้นนะอุปกรณ์เวทมนต์ไม้เท้าอัศนีแบบจำลองสถานะอุปกรณ์ยังไม่สมบูรณ์ความสามารถมีพลังป้องกันสูงสามารถป้องกันการโจมตีได้คำอธิบายอุปกรณ์หนึ่งในสิบอาวุธในตำนานของอาวุธนิกายพุทธสิบอาวุธนิกายพุทธหากรวมกันเป็นหนึ่งจะเรียกว่าโลกอันไร้ขอบเขตอันเป็นสมบัติของมกุฎราชกุมารอาวุธธรรมะของชาวพุทธที่แท้จริงล้วนเป็นขุมทรัพย์เวทมนต์คุณภาพสูงที่มีแต่ผู้ฝึกฝนระดับวิญญาณปฐมภูมิเท่านั้นที่จะสามารถสร้างมันได้มันไม่ใช่สมบัติที่เสียหายเพียงแต่ว่านักบวชคนนั้นยังสร้างมันไม่เสร็จไม้เท้าอัศนีนี่ทนต่อการโจมตีเต็มรูปแบบของกระบี่อุดรอุตสาที่เป็นอุปกรณ์เวทมนต์ขั้นพื้นฐานสำหรับระดับแก่นรากพลังป้องกันของมันนั้นเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาตอนนี้มันก็อยู่ในมือของข้าแล้วไม่มีเหตุผลที่ข้าจะต้องคืนมัน เอ๊ะแน่ละสิไม่นะเหมือนว่าฮุยกุยนักบวชคนนั้นมันจะหนีไปแล้ววิเคราะห์ความสามารถก่อนที่เขาจะเอามันคืนข้าจะต้องรีบถอดอะไรบางอย่างของอุปกรณ์เวทมนต์นี้ออกไปให้เร็วที่สุดเนื่องจากเป็นหนึ่งในตำนานสิบอาวุธทางพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะเคล็ดวิชาสังสารวัฏน้อยประเภทวิชาวิชาเวทผลของวิชาแนะนำทางที่ถูกต้องวิเคราะห์การกระทำเพื่อป้องกันการโจมตีนั้นสามารถแนะนำให้ผู้อื่นที่คิดจะโจมตีเราเปลี่ยนการกระทำได้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆด้วยการวิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์ได้รับทักษะใหม่ฟรีๆด้วยแฮะท่านอาจารย์เราเอาเลือดงูและน้ำดีออกมาแล้วนะมาได้เวลาพอดีเลยข้าขอยืมเลือดงูนั่นทีสิ อุปกรณ์เวทมนต์ขั้นแก่นรากไม้เท้าอัศนีเลื่อนระดับขั้นเป็นระดับสมบูรณ์สำเร็จเยี่ยนน้อยนี่ของเจ้าขอบคุณท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ข้าก็ต้องการอุปกรณ์เวทมนต์ขั้นแก่นรากบ้างอ่ะนี่เจ้าไม่ชอบค้อนนั้นหรอกหรือไว้ข้าจะช่วยแก้ไขให้นะแต่ว่าตอนนี้เรามาจัดการธุระของเรากันก่อนดีกว่า เอ๊ะข้าไม่ทันสังเกตเลยแต่ดูเหมือนว่าเสี่ยวปู่เตี้ยนจะจัดการเขาแรงไปหน่อยนะราวกับตีลูกมะพร้าวเลยแฮ่แฮ่ ไม่ไม่อย่าทำข้าอีกเลยเจ้าตื่นแล้วงั้นหรอกเหรอทั้งเป็นจิตสังหารที่รุนแรงอะไรเช่นนี้มันผู้นั้นเป็นใครกันช่วยบอกข้าทีสิว่าบ้านของมาควิดส่งคนขึ้นมาบนภูเขาเพื่อตามล่ากลุ่มวายุเหมันกี่คนกันล่ะ มันผู้นั้นเป็นใครกันช่วยบอกข้าทีสิว่าบ้านของมาควิดส่งคนขึ้นมาบนภูเขาเพื่อตามล่ากลุ่มวายุเหมันกี่คนกันล่ะเจ้าเป็นใครกันทำไมข้าต้องบอกเจ้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะถามข้าหากเจ้าไม่อยากตายก็จงบอกข้ามาซะเจ้าก็ค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะและมันก็คงไม่ง่ายเลยกว่าที่เจ้าจะบรรลุระดับแก่นรากได้เจ้ายังอยากมีชีวิตต่อและสนุกกับชีวิตไหมล่ะมาควิดแห่งซวนจีไม่ใช่พ่อของเจ้านี่เจ้าก็แค่ทำงานให้กับเขาเจ้าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตของเจ้าให้เขาหรอกนะ รวมข้าด้วยมีระดับแก่นรากทั้งหมดสิบคนและมากกว่าหนึ่งร้อยเป็นระดับฝึกหัดคนที่นำพวกเรามาในครั้งนี้ก็คือหวงสางของบ้านมาควิดซึ่งเป็นหัวหน้าของพวกเราหวงสางนั้นหรือหวงสางนั้นใครบอกให้เจ้าหันหลังมาเขาเป็นคนที่ดูแลบ้านคนที่สามของมาควิดและยังเป็นผู้ฝึกสอนระดับแกนกลางที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเขารับผิดชอบงานภายนอกของบ้านมาควิดมาโดยตลอดการใช้ผู้ฝึกตนระดับแกนกลางมาเป็นคนดูแลบ้านนี้ช่างไม่ธรรมดาจริงๆเอาล่ะเจ้าหนูน้อยมาทำให้อาจารย์ของเจ้าโปรดปรานกันเถอะมาแล้วมาแล้วท่านอาจารย์ข้ากำลังไปแล้วเดี๋ยวนะ ตาแก่คนนี้พกของดีมากมายเลยแฮะแถมเขายังพกเงินมาเยอะอีกด้วยนะนี่มันนี่มันใช่สิ่งที่ข้ากำลังมองหาอยู่หรือเปล่าเนี่ยเคล็ดวิชาแม่น้ำในมหาสมุทรสีฟ้าประเภทวิชาน้ำคำอธิบายสามารถเพิ่มพลังวิญญาณให้กับผู้ใช้งานได้ด้วยสิ่งนี้ข้าจะสามารถเปิดใช้พลังลมปราณได้อย่างน้อยสามจุดดังนั้นข้าไม่ต้องกลัวกับการใช้พลังวิญญาณอีกต่อไปแล้วเอาล่ะลูกศิษย์พวกเราไปกันต่อเถอะได้เลยครับท่านอาจารย์ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วคงจะต้องปล่อยเคล็ดวิชานี้ไปก่อนก็แล้วกันลูกศิษย์คนที่สามของข้าข้ากำลังไปช่วยเจ้าแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับเดี๋ยวเราจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับเรื่องสุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลนะครับโอ้โหพระเอกของเรากลายเป็นอารมณ์เหมือนเสี่ยวเยี่ยนนะครับ สู้แล้วก็ปล้นสู้แล้วก็ปล้นนะครับแล้วก็มีเสี่ยวเยี่ยนเซินเจิ้นมาอยู่ในทีมด้วยนะครับแต่เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีในวันจันทร์หน้านะครับส่วนสำหรับวันศุกร์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ